สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะสิ้นปี 2564 แล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่ารถ 2 คันนี้นะครับ MG ZSEV แล้วก็ Hyundai Kona Electric ครับ อายุใช้งานประมาณ 2 ปีกว่าแล้ว แบตเสื่อมไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ครับสำหรับวิธีการที่เราจะใช้เช็คค่าแบตเตอรี่นะครับว่าเสื่อมไปเท่าไหร่นะครับ ก็หลักๆจะมีอยู่ได้อยู่ 2 วิธีนะครับ วิธีแรกครับก็คือเสียบ OBD แล้วก็ใช้แอปอ่านค่านะครับ ดูค่า state of health นะครับ หรือ SOH นะครับ ก็จะเป็นมันจะเลขเป็นตัวเลขเปอร์เซ็นต์มานะครับถ้ารถใหม่มาก็จะเป็น 100%นะครับ ส่วนอีกวิธีหนึ่งนะครับจะเป็นวิธีก็คือว่าเราแบตเต็มร้อยก็วิ่งจนแบตใกล้เคียงกับศูนย์มากที่สุดนะครับ แล้วก็ดูว่าตอนเราก็ชาร์จเข้าไปแล้วดูว่าไฟเข้าไปกี่หน่วยครับ ก็จะได้ 2 วิธีหลักๆ ก็ซึ่งสำหรับวิธีที่ 2 ครับมันค่อนข้างจะ อาจจะไม่ค่อยสะดวกสำหรับบุคคลทั่วไปเพราะว่ามันต้องวิ่งทีแบบ2 3 400 กิโลครับ ก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงผมเลยใช้วิธีขออนุญาตใช้วิธีแรกนะครับ เสียบ OBD ก็อ่านค่าจากแอปนะครับ เป็นค่า state of health นะครับ ก็น่าจะสะดวกสำหรับใครที่สนใจทำตามได้นะครับ ครับสำหรับรถคันแรกนะครับ MG ZSEV นะครับ ก็รถของผมก็ รับรถมาประมาณกันยายนปี 2019 นะครับ ก็ประมาณ 2 ปี 3 เดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วิ่งไปประมาณ 36,000 กิโลแล้วนะครับ ก็แอปที่จะใช้ดูกับ OBD ได้มี 2 แอปนะครับ ก็คือแอปแรกคือCar Scanner นะครับ ก็สามารถโหลดใน มือถือได้นะครับใน Store ได้เลยครับ ก็นี่ผมต่อ Connect เรียบร้อย ก็ เนี่ยครับ ก็วิ่งไปทั้งหมด 36,419 กิโลเมตรแล้วนะครับ ค่า State of Health นะครับ เป็นอยู่ 100%ครับ ก็คือยังไม่เสื่อมนะครับ ครับสำหรับอีกแอปหนึ่งที่ทำได้นะครับ ก็คือเป็นแอป EZS ครับ อันนี้จะไม่มีใน Store นะครับเดี๋ยวไงผมจะแปะลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับก็ใช้เฉพาะ Android นะครับ คือ ก็ fan-made ครับ อันนี้ทำกันเองครับ <laughs> มีคนเขาทำให้ก็แจกมาในกลุ่มไลน์ของผู้ใช้ ZSEV นะครับ ก็อันนี้ครับก็ 36,419 กิโลเหมือนกันก็ยังขึ้นผลเหมือนกันคือ 100%นะครับ ก็ยังไม่เสื่อมนะครับ ครับต่อมาเราก็ต้องมาดู Hyundai Kona Electric นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น SEL ครับ แบตใหญ่นะครับ 64 กิโลวัตต์ hour นะครับ ก็รับรถมาเมื่อประมาณพฤษภาคม 2019 เหมือนปีเดียวกับ ZSEV ครับ แต่รับก่อนนะครับ ก็อายุประมาณ 2 ปีครึ่งโดยประมาณนะครับ ก็ตอนนี้นะครับก็วิ่งมาทั้งหมด 84,762 กิโลเมตรนะครับ ก็ แอปที่ใช้ก็เป็น Car Scanner เหมือนกันนะครับ ก็นี่ครับ 84762 กิโลเมตรก็ State of Health นี่ก็ยังเป็น 100 กิโลเมตร 100%นะครับขอโทษครับ ก็คือยังไม่มีการเสื่อมนะครับ ก็ ยอดเยี่ยมครับทั้ง 2 ยี่ห้อครับ ครับก็เรียบร้อยนะครับสำหรับทั้ง2คันทั้ง Hyundai Kona Electric และ MG ZSEV นะครับก็สำหรับคนที่ยังกังวลใจว่าแบตเตอรี่รถยนต์เสื่อม แล้วมันจะแพงไหมคือมันไม่ได้เสื่อมเร็วขนาดนั้นนะครับนี่2ปีกว่าคันนึงก็เกือบแสนโลก็ยังไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็เวลาแบตเสื่อมมันไม่ใช่ว่ามันหยุดวิ่งวิ่งไม่ได้เลยนะครับก็คือมันจะ ระยะทางจะหายไปนิดหน่อยครับอย่างเช่นสมมุติเราวิ่งได้400โลอาจจะหายไป 10-20 โลค่อยๆลงมาซึ่งมันไม่เสื่อมเร็วแบบปืดเดียววิ่งไม่ได้ครับเพราะนั้นก็หายห่วงได้นะครับแล้วก็เวลาเขาเปลี่ยนเขาจะเปลี่ยนเป็นโมดูลไม่ได้เปลี่ยนยกก้อนนะครับก็คือค่าใช้จ่ายถ้ามีเปลี่ยนอนาคตก็ไม่น่ากังวลอย่างที่คิดครับผมว่าตอนนั้นน่าจะเปลี่ยนรถคันใหม่มากกว่าผมว่า10ปีนี่ยังไม่น่าจะเกิน30%นะครับที่เขาเคลมไว้คือส่วนใหญ่ที่เคลมกันได้คือต้องแบตเหลือ State of Health เหลือ 70% หรือ1แสนประมาณ 70% ครับแต่เขาจะรับประกันที่8ปีหรือ 160,000 กิโลนะครับซึ่ง ยังไงผมว่าเปลี่ยนรถก่อนแน่นอนครับถึงกว่าแบตเก่าจะเสื่อมจนวิ่งไม่ได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะคงมีประโยชน์กับทุกคนนะครับไว้คราวหน้ามีคลิปอะไรใหม่เดี๋ยวฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ